KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูโอคาริล ร่วมสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต แอนลีนสูตรแคลเซียมเข้มข้น กรรมการทีมสีแดงต้องหนักใจกันเลยทีเดียว ที่จะต้องเลือกว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
คือคู่นี้คือสิ่งที่รอบเนี้ยพี่ต้องการมากที่สุดจากทุกๆคน ร้องยิ้มแย้มพี่พี่ไม่ได้
สื่อสาร
พี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่ดูการประกวดอะ
ความเห็นของคณะกรรมการนะครับ นี่คือคำตัดสินของกรรมการครับ น้องกรีนครับ คุณคือคนที่ยังไม่ใช่สำหรับเรานะครับ น้องบูมเป็นคนที่ใช่สำหรับเราครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ในการ battle คู่ต่อไป เป็นคู่ที่มีสไตล์ชัดเจนไม่เหมือนใคร จนทำให้กรรมการชื่นชอบมาแล้วจากรอบออดิชั่นที่ผ่านมา ไปพบกับพวกเขาทั้งสองคน กีตาร์กันพศประยูนพันธ์ และเอเลี่ยน กรินอ่องพุ่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อกรินอ่องชุ่มค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอเลียน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ผ่านเข้ารอบทีมสีแดงแล้ว
สวัสดีครับกีตาร์กันพศประยูรพันธ์ครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ ตอนนี้ผ่านเข้ารอบทีมสีแดงแล้วครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นการประกวดที่มันมีมานานนะคะ ดูขลังค่ะ ดูขลัง
ก็ดีใจมากนะ ไม่คิดเลย รอบแรกที่ผ่านมาก็เกินแล้ว อยากจะพิสูจน์ตัวเองครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วไปทำไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าก็อยากให้เพื่อนๆเปิดรับในตัวเลี่ยนที่เลี่ยนเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ถึงเลี่ยนจะไม่ใช่คนมันมันก็จริงๆมันก็เป็นคนแหละค่ะ แต่มันดูแบบไม่ basic อ่ะมันมันไม่ธรรมดามันดูเกินนะคะ อยากให้ดูที่ผลงานค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องทั้งสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับมาจากที่ไหนบ้าง
ชื่อเอเลี่ยนค่ะมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
และอีกคนล่ะครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชิกิต้าครับผม
หนูมาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดลพบุรีครับ
สองคนคนละแนวเลย โอเค ทางเดินข้างหน้าเป็นของคุณทั้งสองคนแล้วนะ
ค่ะ
ขอให้ความฝันเป็นจริง เชิญครับ กรรมการรอคุณอยู่ในอีก หนึ่งร้อยเก้า ข้างหน้าครับ
ปั๊บปั๊บ Ask for money
Huh?
and get it wise.
All right.
Ask for advice,
Huh?
get money twice.
Twice.
I'm from the dirty,
I'm from the dirty,
but she go nice.
Huh?
Yeah, I caught it the moment, I caught it life.
But I caught
One day when my life is glowing, I'll be in my castle golden.
But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment.
Oh, I just wanna feel this moment. It's growing.
Helen and Gita.
Ole my vida.
I just wanna feel this moment.
Sing it out. Uh, report alive for the tallest building in Tokyo. Long way for the hard race. It's beautiful souls in oh yeah. They count it always. Three or five all day. Now baby we can party. Oh baby we can party.
She read books, I bet sure about red rooms in dire. And got it up, woo. Did you see me so with a red tied up? Meeting Greece nine to meter, but time's money. All the differences are on it.
Now let's stop time and enjoy
this moment.
One day when my life is glowing, I'll be in my castle golden.
But until the gates are open, I just wanna feel this moment.
Sing it out.
Oh, I just wanna feel this moment.
Oh, I just wanna feel this moment. Huh, huh. Sing it out. Woo! Huh. I see the future, but live for the moment, makes and done it. Ah. Now make dollars, I mean brilliance. I'm a genius, I mean brilliance. This is what's good. I'm break down, sickly, sick like a ruler. I'm lost a lot, I learn a lot, but I'm still in the feeling like Zula.
I'm far from cheap. I'm break up pumping in all my peeps. Baby, it's how the war, and I give you like a Z. Time is money, all the differences are on it. Like stop wars, let's stop time.
And enjoy
this moment, darling.
One day when my life is glowing, I'll be in my castle golden.
But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment.
Oh, I just wanna feel this moment.
I just wanna
Sing it up. Just with me.
And I just wanna feel this moment. Oh, and I just wanna feel this moment. Oh, and I just wanna feel this moment.
เย
Yeah!
้
Yes!
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ
Yes!
เฮ้ยหนูสวยมากเลยอ่ะ
Yes!
หนูรู้สึกว่าหนูสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> หนูสวยมาก
หนูสวยมากลูก
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
Thank you
<laughs> โอ้โห
เค พีเอ็น ปีนี้สนุกเจ๋งเจ๋ง
<laughs>
คุณน้องคะคำว่า attitude นะ น้องทั้งสองคนมีแบบ
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อืม
คุณน้องกีตาร์เกาหลีนะคะ Prepare for Thailand กีตาร์ is coming เรามีนักร้องแบบเกาหลีแล้วท่านผู้ชม เอเลียนเนี่ยชัดเจนมาก จะนิกกี้มินาชจะคริสติน่าแอกิเลราประเทศไทยกำลังมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ
โอ้ยมันจริงๆ
ส่วนตัวพี่ขอบอกว่ายอมรับเลยในความสามารถในการร้องของน้องทั้งสองคนนะครับ แล้วก็
เออ
perform ด้วยดีมากๆ มีอันหนึงที่รู้สึกได้เอ่อพูดถึงกีตาร์ก่อน กีตาร์ช่วงปลายคร่อมจังหวะนิดนึง เกือบพาเขาล้มไปด้วย
แต่เขาแต่เขาหันไปมองกันรับกันแล้วก็ช่วยกัน
อ่าแล้วเขาก็หันไปส่งปุ๊บ เฮ้ย นั่นนะ อ่า โอเค เหมือนเตือน เอเลี่ยนก็ต่อได้เข้าจังหวะ เข้าเอ่อ beat พอดีเก่งมากนะครับทั้งคู่
เก่งเก่ง แบบ
ส่วนเอเลี่ยนเนี่ยพี่มีความรู้สึกอย่างนี้ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว เอเลี่ยนมีความสามารถ แต่เอเลี่ยนยังมีความคิดอยู่ในสมองเวลาที่กำลังโชว์อยู่ว่าอยากโชว์
บางทีดูมากเกินไปใช่ไหม
เรา เราอยากโชว์ใช่ เราต้องมีความอยากเป็นศิลปิน มากขึ้นกว่านี้ หมายความว่า balance ให้ดี อยากโชว์เนี่ยโชว์ใช่ แต่ความเป็นศิลปินคือความเป็นคนที่ฉันเป็นในตัวเนื้อเพลง แล้วจะทำให้เรามีโฟกัสอยู่กับเนื้อหาของเพลงมากกว่าที่เราจะคิดว่าเราจะโชว์เพื่อที่จะอ่า
จะเหวี่ยงหัว เอเลี่ยนสามารถเอาไอ้ความสามารถตรงเสียงมาใช้ได้มากกว่านี้มากกว่าเอา performance
มาโชว์อ่า
เพราะตอนเนี้ยเออเพราะหนูมีของ
ครับน้องกีตาร์และน้องเอเลี่ยนนะครับ จากที่เมื่อกี้ได้คอมเมนต์ให้ฟังว่าเรามีข้อดีข้อปรับปรุงอะไรยังไงบ้างนะครับ และนี่คือคำตัดสินของกรรมการครับ น้องกีตาร์ครับ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเราครับ น้องเอเลี่ยนครับ คุณคือคนที่ยังไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ดีใจนะลูก
เก่งมากเก่งมากครับเก่งมาก
ดีใจนะลูกนะ ขอให้ไปให้สุดๆ เป็นแชมป์ เค พี เอ็น เลยนะลูกนะ
โอ้โหเกิน
ขอให้หนูได้เป็นแชมป์ เค พี เอ็น
เกินไหมเพียงแค่นี้พอแล้วเป่าหัว
ไปให้ไกลนะลูกไปให้ไกล
เพียงเป่าหัวเป่าหัว
เที่ยง
เป่าหัวเที่ยงเที่ยง
ขอให้เข้ารอบสุดท้ายได้
เอาไหมฮะ
เออมาก่อนก็ได้
ช่วงหน้ากรรมการทีมสีแดงถึงกับร้องไห้ สักครู่
แค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายิ่งทำให้มีน้ำตา
น้ำตาไหลเหมือนกันเลยฝั่งเนี้ยต้องไปฝึกให้มั่นคงกว่านี้ ส่วนส่วนฝั่งเนี้ยก็ต้อง laid back กว่านี้นิดนึง